แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรี อุ้ยเธอมันไม่ได้ เราก็มาถึงที่พักของเราสำหรับคืนนี้แล้วนะคะ ก็คืออนันตารีสอร์ทริเวอร์ฮิลค่ะ มาถึงฝนก็ตกเลยค่ะ ฝนตกต้อนรับเลยค่ะ คนที่นี่มันมีปลาต่อเท้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมันจะกระจี แล้วตอนนี้เราก็มาถึงกาญจนบุรีแล้วนะคะสำหรับที่แรกที่เราจะมาก็คือ วัดถ้ำพุว่าค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างในนะคะ ว่าข้างในวัดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดถ้ำพุว่านะคะ ก็คือเป็นวัดหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งสถาปัตยกรรมสวยมากค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าที่วัดนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
หันหน้าทางนี้น่ารักน่ารักน่ารักดีดีมากดีมากไป ไข่เจียวอะไรนะที่อะไร
ไปค่ะ
ปลาลักกุ้งคือตัวเล็กๆใช่ไหม วันนี้มีปลาไอ
แล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านอาหารนะคะ เป็นมื้อกลางวัน มื้อแรกที่มาถึงกาญนะคะ ก็มากินกันที่ร้านพริกแกงค่ะ เดี๋ยวไปดูเมนูนะคะ ว่าเราสั่งอะไรกันบ้าง แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักของเราสำหรับคืนนี้แล้วนะคะ ก็คืออนันตารีสอร์ทริเวอร์ฮิลค่ะ เดี๋ยวหญิงจะพาไปดูห้องพักนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ถึงที่พักของเราแล้วนะคะ สำหรับคืนนี้เราก็มาพักกันที่ ห้องนี้ชื่อว่าเรือนแพปาแรดนะคะ 39/2 โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะพามาดูห้องพักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง สำหรับอยู่ได้ถึง 4 คนเลยนะคะ ก็จะเป็นเตียงใหญ่ 2 เตียง ชึบ แล้วก็จะมีทีวี มีพัดลม กระจก นี่ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันนะคะ บรรยากาศหน้าห้องจะเป็นยังไงบ้าง
ตัวเปียก
นี่คือบรรยากาศหน้าห้องของเรา มาถึงฝนก็ตกเลยค่ะ ฝนตกต้อนรับเลยค่ะ ฝนตก
ไปแล้ว 5,200 เสียไปแล้ว 2,000
A few minutes later.
ก็สำหรับที่พักอนันตรารีสอร์ทริเวอร์ฮิลนี้นะคะ ก็คือพื้นที่เนี่ยใหญ่มาก ก็คือรีสอร์ทเขาก็คือห้องอะเยอะมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับที่นี่ก็คือจะอยู่บนเขื่อนเลยนะคะ ก็จริงๆจะมีแพที่อยู่ใกล้ๆกันเยอะมาก อย่างเช่นแพ บ้านรักน้ำนะแล้วก็มีเลคเฮเว่นนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันเลย แต่ว่าสำหรับที่นี่เนี่ยก็คือสวยนะคะ แล้วก็กว้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลย อันนี้บ่อปลาคาร์ฟ ตรงนี้ก็คือมาให้ อาหารได้นะคะ มีทั้งหมด2บ่อเลย บ่อเมื่อกี้ก็คือจะเป็นปลาแบบสีทองๆหน่อยส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นปลาคาร์ฟสีส้ม เขาจะมีอาหารขายนะคะ อาหารปลาแล้วก็ไปซื้อตรงเคาน์เตอร์ได้แล้วก็มาให้อาหารปลาตรงนี้ได้เลย โน่น ตรงนี้ก็จะเป็นที่กินอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้านะคะ นี่ก็จะเป็นสวนน้ำอีกที่หนึ่งนะคะ มันมีสวนน้ำทั้งหมด2ที่ตรงนี้ก็คือจะค่อนข้างกว้างกว่า แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือตรงหน้าห้องเรา นอกจากจะมีที่เล่นน้ำของผู้ใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนน้ำของเด็กด้วย นี่ ไหน เอาอาหารปลา เย้ ได้อาหารปลามาแล้ว เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาคาร์ฟกันค่ะ ใดๆก็คือตอนนี้อากาศไม่เป็นใจให้เราทั้งสิ้น <laughs> แต่เราก็บยัน ก็คือฝนตก มาถึงก็ฝนตกเลย อ่ะ ฝนตกก็บยัน อยากจะให้อาหารปลา เนี่ยมันก็มาแล้วนี่ไง อ่ะ เธอก็ เอาอาหารใส่เข้าไป นี่มาแล้ว จริงๆมันมีเยอะมากเลย แต่ทำไมมันไปกองตรงโน้น ไม่ยอมมาฝั่งนี้นะคะ อ่ะ เปลี่ยนฝั่ง มาให้ฝั่งนี้แทนก็ได้ เฮ้ย ทำไมมันหกขนาดนั้น <laughs> เอ้ย แล้วตอนนี้ฝนก็คงยัง ตกอย่างต่อเนื่อง ฉันอยากเล่นน้ำ
A few moments later.
และในที่สุดตอนนี้ฝนก็หยุดตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำ แล้วก็เดี๋ยว 4:30 เราจะมีล่องแพเปียกนะคะ ของทางรีสอร์ทก็ confirm แล้วว่าเดี๋ยวมีแพออกแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไปเล่นน้ำก่อนไปล่องแพเปียกกันเลยค่ะ เอียงแล้วมันเอียงแล้วมันเอียงแล้ว สนุกไหม
อ่านแล้วไปเร็ว ลงไป ไปเร็ว เออ อย่างเร็วอ่ะ ไอ้เหี้ยน่ากลัวทั้งสองเลย
แค่เธอน่ากลัวอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไป ไหนนะล่องแพเปียก กันต่อนะคะ
เป็นไงบ้าง
ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่เคยก็จะเป็นแพเนี่ยเห็นไหมเธอดู ก็จะเป็นแพนั่งแบบนี้แล้วเขาก็จะลากเรือลากแพไปใช้เรือลาก
ตูดเปียกนะตูดเปียก
เออก็เปียกดิ
โอเค แล้วเจอกัน
โอเค ค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปล่องแพเปียกกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็กลับมาที่ห้องอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปกินข้าวนะคะแต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายรูปข้าวเพราะว่า
หิวมาก
<laughs> หิวมากแล้วก็คนเยอะมากก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายรูปอาหาร
แต่อาหารก็เยอะมาก
ใช่อาหารเยอะมากมีอะไรบ้างเธอ
หมูกระเต๊ะ
มีหมูสะเต๊ะมี
ปักหม้อ
ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อมีขาหมูมีก๋วยเตี๋ยว
ส้มตำ
ส้มตำ
มีส้มตำปลาร้าด้วย
ส้มตำปลาร้า
ส้มตำทอดด้วย
ส้มตำทอด โอ้เยอะ
มีไอติมกะทิอร่อยมาก
เยอะมากแล้วก็ปิดท้ายด้วยของหวานก็คือจะมีไอติมกะทิแล้วก็เฉาก๊วยใช่ปะ
มีทะเลผัดผงกะหรี่ด้วยนะ
เออเออเออใช่ใช่
เฉาก๊วยด้วยนะไข่เจียวด้วยนะ
เยอะ มากๆแต่คือเขาจะจัดออกมาแบบเป็นจานเล็กๆเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะเดิน เดินตักได้เรื่อยๆเลยค่ะ
แต่ถ้าเป็นวันธรรมดามันจะไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะมันจะเป็นเซตเขาตั้งมาให้
เหรอ เอาเหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่วันนี้คนเยอะ
โอเค ตามนั้นเลยค่ะถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยจะจัดมาเป็นเซตๆแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันนี้คือคนเยอะมากเขาก็จะเป็นลายบุฟเฟ่ให้เราไปเดินตักนะคะก็กินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็กลับมาที่ห้องแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะง่วงมากแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เจอกันใหม่นะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปติดตามพรุ่งนี้ต่อกันเลยนะคะ บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2นะคะ กำลังจะไปกินข้าวค่ะ เช้านี้ก็ยังเป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูอีกทีว่ามีอะไรให้เรากินบ้าง <sighs> หัวยุ่งมากๆเลยตอนนี้ หิวข้าวไหม
ง่วง
หิวข้าวไหม
ง่วง
<laughs> นี่เป็น เอ้า รีบปิด ข้าวผัด เอาข้าวผัด ข้าวสวยกับข้าวเปล่ามันต่างกันยังไง
อืม
ข้าวสวยกับข้าวเปล่ามันต่างกันยังไง
ข้าวสวยนี่ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิ
แล้วข้าวเปล่าอ่ะ
ก็เป็นข้าวหอมมะลินี่มัน
อันนี้ก็เป็นผัดผัก
พวกเด็กเหรอไม่ใช่
ไอ้บ้า แล้วมีอะไร
อุ้ย
นี่คืออะไร
อุ้ยเธอมีต้มเลือดหมูด้วยเธอ
นี่คืออะไร
มัสมั่นไง
มัสมั่น
แบบคน อืม
สปาเกตตี้เหรอ
หนึ่งใน
โอเค แล้วเราก็ได้เวลาเช็คเอาท์กันแล้วนะคะ
ฉันเต็มใจเขาเป็นแต่ที่สอง
แล้วเดี๋ยวก็จะไปเที่ยวกันต่อ เดี๋ยวไปเช็คเอาท์ก่อนค่ะ
ยอม ครับผมสวยมาก ใช่ครับเฉพาะรูปที่สวย
เดี๋ยวเรานั่งรถกอล์ฟ ลงไป น้ำตกนะคะ ก็ใช้ค่าบริการเท่าไหร่นะเธอ
30 บาทต่อเที่ยว
30 บาทต่อเที่ยวต่อคนนะคะ ก็ไม่เหนื่อย แต่ก็ต้องเสีย30 บาทค่ะ ไปค่ะ เราจะเดินไปน้ำตกชั้นที่2กันนะคะ เพราะว่าชั้นแรกเนี่ย ก็สวยแล้วนะจริงๆชั้นที่2ก็เห็นเขาบอกว่าจะสวยกว่าชั้น1อีกนะ เดี๋ยวไปดูชั้นที่2กันอันนี้คือน้ำตกชั้นที่2นะคะ เฮ้ยชั้นที่2ก็สวยแล้วอ่ะ มีปลาด้วยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปชั้นที่3ต่อเลยนะคะ อีกประมาณ เท่าไหร่วะ150เมตรใช่ปะ
ใช่
โอเค150เมตรก็ยังไหวอยู่ ชั้นที่3คือผาน้ำตก ชั้นที่4อกนางผีเสื้อ5เบื่อไม่ลง6ดงพญา และ7ภูผาเอราวัณ อันนี้คือชั้นที่3ค่ะ ทุกคนที่นี่มันมีปลาต่อเท้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
แต่ต้องออกไปลึกๆมันถึงจะดูด
มันมาแล้วโอ้ยแค่นี้โอ้ยจักรจี
มันมองไม่ค่อยเห็น
นี่หรอ
เออ
อุ้ยแม่ อุ้ยแม่ง ดูดิ เห็นไหม
มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจักรจี ทุกคนหลังจากที่ไปสปาเท้าที่น้ำตกชั้น3แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่น้ำตกชั้น4เลย ก็คือห่างจากน้ำตกชั้น3ประมาณ
200
200เมตรเหรอ 200เมตรเองเหรอ
ใช่
200เมตรนะคะ แต่ว่าทางจะแบบเนินๆขึ้นเขานิดนึง ก็เดี๋ยวไปดูว่าชั้น4เนี่ย จะสวย เหมือนชั้นที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ นี่เป็นไกด์ คืออะไร
1 2 3 4 5อยู่ติดกันหมดเลย แล้วดู 6กับ7
อะไร อ๋อ เออ จริงด้วย 6 5ไป6คือไกล 6ไป7ก็คือไกลสุด เป็นกิโลอ่ะ อ่ะ ไปต่อ โอเค เมื่อกี้ลืมบอกทุกคนนะคะว่าสำหรับการเข้ามาในน้ำตกเนี่ย ก็จะมีค่าเข้าสำหรับผู้ใหญ่
100 บาท
100 บาท
ฟังให้ดีๆว่า
100 บาทค่ะทุกคน
ไม่รวมค่ารถอีก 30 บาท
แล้วก็จะมีค่ารถอีก 30 บาท
แล้วเดินเข้ามา
ก็คือค่ารถกอล์ฟเมื่อกี้อย่างที่บอกไปก็คือ 30 บาทค่ะ
ต่อจากรถกอล์ฟเดินเข้ามาอีกนิดนึงมีค่าเช่าชูชีพอีก20
อืม
บาท
อืม อ่ะ หมดยัง
แพง
หมดยัง
ค่าน้ำค่าเป๊ปซี่ก็แพงกว่าข้างนอกนิดหน่อย
แต่ว่าข้างในอ่ะ ก็สวย
แต่ก็ไม่รู้ 100เขาเก็บไปิทำอะไรบ้าง
ก็สวยจร ง ขอเดินก่อนนะตอนนี้ ไม่ไหวแล้วเหนื่อย นี่คือทาง ที่จะเดินไปยัง เอ้ย ไม่ใช่ ทางที่ขึ้นมา กำลังจะไป น้ำตกชั้นที่4 ไหวบอ <laughs> เนี่ยอีกแค่นิดเดียวเอง โอเค ไปต่อ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะทุกคนแปลว่า เราใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว ก็คือ น้ำตกชั้นที่4ของเราอะ ใกล้ยังวะ โอ้ ตอนนี้ก็คือน้ำตกชั้นที่4
และน่าจะเป็นชั้นสุดท้ายของ
อ๋อนี่คือชั้นที่4ทุกคนแล้วเราก็
หยุด
หยุดที่
ชั้น 4
ชั้น 4
เดี๋ยวชั้น5ชั้น6ชั้น7เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู
<laughs>
ให้ลำบากคนตัดต่อเล่น
ไม่ไหวแล้ว จริงๆก็คือจากชั้น4ไปชั้น5นะอีก450เมตรเนาะแต่ว่า
แต่ชั้น 5ไปชั้น6เป็นพัน
แต่คิดว่า คงไม่ไปแล้ว
ไม่ได้คิดอะคงไม่ไปแล้ว
<laughs> ไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดูมุมซ้ายชั้น 5มุมขวาชั้น6
ไป
ซ้ายล่างชั้น7
<laughs> โอ๊ย เอาใหม่ insert ใหม่ insert ใหม่ insert ใหม่
อินเสิร์ตข้างบน
ชั้น5
ข้างล่าง
ชั้น6
มุมขวา
ชั้น7
โอเคไปดู
<laughs> โอเค โอเค แล้วตอนนี้เราก็ ออกมาจากน้ำตกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปกลับไปขึ้นรถ แล้วก็เดี๋ยวจะไปคาเฟ่ต่อค่ะ
เอาสตรอเบอรี่โซดาก็ได้ครับ
อันนี้ก็คือเมนูที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้มัทฉะนม อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่โซดานะคะ แล้วก็ มีน้องไดฟุกุ